ท่องตำนานไปกับอริชัย
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโรแห่งที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศ วันนี้ถือโอกาสมาเจริญพร บอกบุญศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ซื้อที่ดินถวายเพื่อสร้างเป็นวัดหลวงปู่สวง เนื่องด้วยว่า คณะลูกศิษย์ทีมงานนะได้ดำเนินการในการซื้อที่ดินณแปลงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณโยมไปดูณที่ดิน จำนวนห้าไร่สามสิบแปดตารางวาซึ่ง ได้ทำหนังสือสัญญาไปเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็กำหนดที่จะดำเนินการในการที่จะ โอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉะนั้นนี่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะทางทีมงานลูกศิษย์พระอาจารย์สิงห์ก็มาประสบกับโควิดด้วย นะก็เลยทำให้การดำเนินการทอดผ้าป่าต้องหยุดชะงักระงับไปในส่วนหนึ่งดังนั้นเมื่อถึงกำหนดที่เราดำเนินการเราซื้อที่ดินห้าไร่นะห้าไร่จำนวนไร่ละสองล้าน วางมัดจำไปแล้วสองล้านนะก็ยังเหลืออีกสี่ไร่ สี่ไร่นี้ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์สิงห์ก็เลยถือโอกาส นะมาเชิญชวนลูกหลานญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ลูกหลานญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาที่อยากจะช่วย นะอยากจะช่วย ในการสมทบทุนในการซื้อที่ดินเพื่อจะก่อตั้งวัดของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน นะฉะนั้นก็ขอเจริญพรได้เพราะว่าเรา ดำเนินการทอดผ้าป่าแล้วที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหกธันวาก็ได้ยอด สามแสนกว่าบาทซึ่งสถานการณ์โควิดก็ดีแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ทำให้การแจกฎีกาการดำเนินการต่างๆก็จะ ยากลำบากฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้เจริญพรเชิญชวนลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี นะเพื่อที่จะ สมทบทุนในการหาเงินซื้อที่ดินโฉนดแปลงนี้นะห้าไร่เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดินนะที่ดำเนินการซื้อนะขอเจริญพรขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เนื่องด้วย พื้นดินพื้นนี้นะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินจำนวนห้าไร่สามสิบแปดตารางวาซึ่ง คณะลูกศิษย์ได้ดำเนินการในการที่จะหาระดมทุนในการซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อที่จะขอ อนุญาตจัดตั้งวัดหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินฉะนั้น เศรษฐกิจแบบนี้ความทุกข์ยากลำบากแบบนี้ก็เลยทำให้การดำเนินการซื้อที่ดินต้องยากลำบากฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์สิงห์ก็เลยถือโอกาสมาเจริญพรเชิญชวนลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตเลื่อมใสผู้มีใจศรัทธาทั้งหลายเนี่ยร่วมกันเพื่อที่จะ ซื้อที่ดินแปลงนี้ถวายหลวงปู่สวงเพื่อที่จะดำเนินการขออนุญาตสร้างวัดนะตอนนั้นตอนนี้เป็นพื้นน้ำนะเป็นบ่อน้ำมีเนื้อที่ตั้งแต่นี่อยู่ด้านหน้าของศาลาหลวงปู่สวงอยู่ทางทิศเหนือนะแล้วก็เราดำเนินการที่จะดำเนินการที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้ให้สำเร็จให้ได้ยังขาดเนื้อที่ดินอีกสี่ไร่เราวางมัดจำไปแล้วนะวางมัดจำไปแล้วสองล้านคือหนึ่งไร่นะก็ถึงกำหนดนะที่จะต้อง ซื้อที่ดินแปลงนี้ในวันที่สามสิบธันวานี้แต่ว่าเรายังลำบากเรื่องการหาเงินในการที่จะซื้อที่ดินเพื่อจะโอนกรรมสิทธิ์นะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้เจริญพรลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ มีศรัทธาคนละเล็กคนละน้อยร่วมกันนะร่วมกันที่จะ ช่วยกันเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินท่านใดมีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพก็สามารถที่จะโอนผ่านเข้าธนาคารกสิกรไทยนะเลขบัญชีก็คือหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่ง หกห้าศูนย์ สองสี่สามนะพระอาจารย์สิงห์หรือพระสิงห์ทองนะฉะนั้น ก็ขอเจริญพรเชิญชวนลูกหลานญาติโยมสาธุชนหลายมาร่วมด้วยช่วยกันนะคนละเล็กคนละน้อยเพื่อที่จะได้ ยอดเงินในการซื้อที่ดินเพื่อที่จะโอนกรรมสิทธิ์ผืนดินผืนนี้เป็นที่ดินธรณีสงฆ์เพื่อจะขออนุญาตสร้างวัดต่อไปจำนวนเนื้อที่ดินทางเข้านะทางเข้าที่เข้ามาเนี่ยนะตรงเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้าไร่นะจำนวนห้าไร่ตั้งแต่นี้ยาวจนถึงเลยนะแล้วก็ด้านนี้มันจะติดกับที่ดินผืนที่ดำเนินการในการก่อสร้างไปแล้วฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะทุกท่านเพราะว่า มาช่วยกันลำพัง ลูกศิษย์เองก็คงลำบากในช่วงนี้นะทุกคนทุกท่านลำบากฉะนั้นก็เลยขอฝากเจริญพรนะผู้ติดตามนะผู้ติดตาม รายการของคุณโยมอริชัย คำกองแก้วนะซึ่ง ตามรอยหลวงปู่สวงนะหลวงปู่หมุนนะช่วยกันนะช่วยกันแชร์ช่วยกันเป็นสะพานบุญช่วยกันโพสต์นะช่วยกันเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญให้กับ ที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคนไหนมีศรัทธาที่จะร่วมบุญก็สามารถเจริญพรร่วมด้วยช่วยกันนะก็ขอเจริญพรไว้ณโอกาสนี้เด้อ
เนื่องด้วยทางสำนักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านประกาศ มีความประสงค์จะซื้อที่ดิน เพื่อสร้างวัดหลวงปู่สวงณอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ จำนวนห้าไร่ สามสิบแปดตารางวา ทางคณะลูกศิษย์พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโร ได้ไปทำสัญญา และวางเงินมัดจำเอาไว้แล้วจำนวนสองล้านบาท และหนังสือสัญญาที่ได้ทำเอาไว้กำลังจะครบกำหนดในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แต่ทางสำนักสงฆ์ยังรวบรวมปัจจัยได้ไม่ครบตามที่ตกลงเอาไว้ หากวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางสำนักสงฆ์ ไม่สามารถนำเงินไปจ่ายให้ครบ เงินมัดจำจำนวน สองล้านบาทที่ได้จ่ายไปแล้ว ก็จะโดนยึดตามสัญญา พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโร และคณะลูกศิษย์ จึงมีความประสงค์ขอความช่วยเหลือจากญาติโยม และสานุศิษย์ของหลวงปู่สวงทั้งหลาย มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน ถวายหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เพื่อสร้างวัดหลวงปู่สวง ให้แก่บวรพระพุทธศาสนา ให้เป็นสถานที่รวมจิตใจ ในการกระทำคุณงามความดี และเป็นสาธารณสถาน ที่ช่วยพัฒนาจิตใจ และปลูกฝังคุณงามความดี ตลอดทั้งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสืบต่อไป ท่านสามารถร่วมบุญนี้ได้ โดยโอนเข้าบัญชี ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี พระสิงห์ทองเพื่อซื้อที่ดิน เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่ง หกห้าศูนย์สองสี่ สาม หรือท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงทุกท่าน เราคงจะได้ร่วมบุญกัน ถึงแม้ว่า จะเป็นแค่คนละเล็กคนละน้อยก็ตาม
เหมือนชื่อเหรียญมงคล ตั้งใจผลิตกัน แจกจ่ายบูชา ผู้มาร่วมงานถือศีลกินทานครองบ้านระกาศกลาว